ว้าย
ต่อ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 
ไม่ได้วัดเลย
ดึงกูหน่อยดึงกูหน่อย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดึงขึ้นไปหน่อย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นมาขึ้นมา
ดึงถูกดึง
ขึ้นมาเอ้ย
ต่อ
ก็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 อยู่อยู่อยู่
โอ้ย
โอ้ยเหนื่อยว่ะ
คุณต่อยาดมนะครับ ยาดมหนึ่งทีกันไม่ไหวละกินอะไรก็ไม่รู้
โอ้ แต่ผมวัดให้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาเลย เปลี่ยนคนวัดไป หน้าแหลมอะ
ขอบคุณสำหรับหัวใจนะครับทุกคน
โอ้
มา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 
ขอบคุณด้วยคนครับหนึ่งสองสามไป
วัดใหม่วัดใหม่วัดใหม่
ฮึบเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
รอรอ มามาพร้อมกันก่อนแล้วกด
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ลบล่างลบล่างลบ
W
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ล่างลบล่าง
ค้างกด W ค้าง
คน
หนึ่งสอง
สอง
ไป
ลุกไปเล่นเลยอ่ะ
สามไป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 กด W
ไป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 
หยุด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 
หยุด
โอเคโอเคเบรกเบรก
หยุดก่อน
โอเคโอเค
เบรกเบรก
มามามาลมล่าง
ผ่านแล้ว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอันต่อไปอันต่อไป
ก่อนลมล่างลมล่างก่อนลมล่างก่อนลมล่าง
แล้วลงไม่ผ่านแล้วนะครับถ้าเสียบ
เฮ้ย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 
ลบล่างลบล่างมี
ไปเลยนะ
เฮ้ยอย่าเพิ่ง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 
แป๊บนึงนะ
ล่าง
ไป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 
กลัวไหมล่ะกลัวกลัวไหมล่ะ
เนี่ยนะ
โอเค
เฮ้ย กระโดดกระโดดเกาะกระโดดเกาะไป
ผมถึงผมถึง
ไปกระโดดเกาะสวย
ผมถึง
สวย
ผมถึงผมถึง
กูกูกูอยู่
โอ้
โอเคทุกคนพักผ่อนทุกคนพักผ่อนตามอัธยาศัยกัน
โอเค อ๋อ
อ่ะพรุ่งนี้ค่อยเล่นใหม่ละ
ไปยังอ่ะ
พักหายใจมา
โอเคโอเคโอเคตอนนี้แม่กูไลน์มามาบอกว่าเสียงเบาๆหน่อยลูก
มือซ้ายมือ
<laughs> นอนไม่หลับ
เฮ้ยขึ้นได้เหรอ
เอามาทำอะไรกันตรงนี้
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ลงมา
โอเค
ไม่ได้ลงมาลงมาลงมา
ไม่ได้ไม่ได้
พวกมึงก็รันนะ
ไม่ได้
โอ้
เฮ้ยตรงนี้ต้องมีสมาธิหน่อยเพราะว่ามันเป็นทางใหม่ของเรา
ต่อไปทางนี้ทางนี้
มึงดูข้างบนดิข้างบนเป็นเป็นอะไรอ่ะดูได้ด้วย
ไม่ยากไม่ยาก
ไม่อยากไม่อยากเดินขึ้นบันไดเฉย
ไม่ยากไม่ยาก เฮ้ย
เดินมาชมก่อนว่ามีอะไรอยู่แถวนี้
เฮ้ยเชีย
เดี๋ยวสิ
ออกมาออกมา
ตรวจทำ
เชีย
เฮ้ยอันเนี้ย
ไปไม่ได้หรอกเจ้ากู
รอรอพอมันมาไปเลยนะพอมันมาไปเลย
หนึ่งสองสามไป
โอเค
ไปยังไง
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โดด
ได้
อยู่ไปอยู่
เกาะไว้เกาะไว้เกาะไว้ ดึงหน่อยดึงหน่อยดึงกูหน่อย
ลอยได้เหรอ
ชิบหายแล้วจังหวะนี้ เดี๋ยวพี่เงินเดี๋ยวพี่เงิน ไปไปไป
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เอ้า
ไม่ไม่ ไม่นะ
กดดีไว้กดดีไว้
อยู่ตรงนี้
ทุก
ดึงขึ้นมา
ชิบหาย เออไม่ไม่ไม่
ลงนี่ลงนี่ลง
ตรงนี้ โอเคโอเคโอเค
มีก็ยังดีนะ
ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ไม่ไกลมากไม่ไกลมากไม่ไกลมากเราทำได้ เฮ้ยเดี๋ยวยังไม่ตกข้างล่างสุดพี่ยังไม่ข้างล่างสุด
ตาไหลเลย
ไป
ขอบคุณเลยอย่าดมครับ
หนึ่ง
ถ้าตกแล้วให้คนอีกทีคือปิดเกมทีแล้วนะ
หนึ่ง สองสามไป
สองสาม
อันนี้เรารู้เรารู้เราเก่ง
เอามาตามมา เราเก่งละเร็วได้ละ
<laughs> เร็วได้แล้วจะบรรลัยตอนเร็วได้แหละ ไปไปขึ้นมายัง
อืม
เออมีคนตกมีคนตก
ไปถูกทางบอกวะ
อันนี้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 
โอเคโอเคโอเคไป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 
เราตรงมาตรงมาตรงมาขวาขวาขวา
ตรงมาเลี้ยวขวา
ขวาขวาขวาขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้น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  เฮ้ย
เดี๋ยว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 แป๊บนึงวัน บาสตก กระโดดทีนึงฮะ
ไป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 
เฮ้ย
ไปกระโดดลงเนี่ย
ชิบหาย ชิบหายเกาะไว้เกาะไว้เกาะไว้
โอเคโอเค
หนึ่งสองสาม
รอรอบาสรอบาส
อันหน้าหน้าหน้าเฮ้ยไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
กระโดดไหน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 
กระโดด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 
กระโดดไหน
กระโดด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 
กระโดดกระโดดกระโดด
โอเคกูกระโดดเดี๋ยว ล้างไว้หน่อย ขึ้นไปให้ได้อีกสักช็อตหนึ่งอะ
สู้สู้
ไม่
สู้
กูกูกูเหนื่อยมากเลย
โอ้โห กูเก่งไปหมดแล้วทีเนี้ย
เนี่ยของ ของจริง
เดี๋ยวเดี๋ยว
มึงมาดูได้แม็กก่อน
ดูหน้าพี่แม็กดิท้อแล้วอะดูดิ
หมดใจจัดอะ
หน้าพี่แม็กแก่หมดแล้ว
<laughs>
โอ้ยดีกูไม่ได้ออกมาแล้ว
หน้าแก่เลย โอ้ย
ว่าเกมเนี้ยควรเล่นประมาณชั่วโมงละละพัก
ทำไมต่อยกันกูว่า
เราจะลองอีกสักครั้งไหมหรือ หรือเราต้องทำยังไง
มามาวิ่งมา
หรือเราต้องทำไงกับชีวิต
กดวิ่งกดวิ่ง เนี่ยล่างเลย
เล่นสักชั่วโมงหนึ่งแล้วหยุดแล้วไปต่อยกันก่อน
ขี่
ไม่แต่ไอ้เมื่อกี้มันยากจริงไอ้ตรงไอ้ตรงนั้นอะ
นี่เรายังไม่ขึ้นจากนรกเลยเหรอ
เออขึ้นไปไม่ถึงไหนเลยพี่
อืม มาไม่ถึง
มันสาบชาบูนะครับ
เฮ้ย active หน่อยทุกคนมา มาเต้นตามกู
ผมหนวดขึ้นแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เอ้ย ผมท้ออ่ะโอ้ย
เล่นจนหนวดขึ้นอ่ะ ขวานะทุกคน
ขอบคุณครับ
บาส moonwalk ได้ป่ะ moonwalk ได้ป่ะ
สำหรับของขวัญนะครับ
ขวาเอา moonwalk เหรอ moonwalk ป่ะ
moonwalk กระโดด
มันคืออะไรอ่ะ มันคือหมูอะไรแดงๆอ่ะ
มันง่ายเกินไปไม่ธรรมดา
ไปไปทางไหนดีอ่ะ
เรามาทางนี้แล้วอ่ะไปเถอะเหมือนกัน
เออไป
เฮ้ยรู้ใจว่ะพวกเรา
เฮ้ยทำไมเซียนยังอ่ะเออ
ทำไมเรารู้ใจกันมากขึ้น
เฮ้ย
เริ่มไม่รู้แล้วเริ่มไม่ใช่แล้ว
ไม่ไหวแล้วอ่ะ โดดแล้ว ทำไมมึงตกลงไปวะ
เนี่ยไม่ต้องพูดแล้วไม่ต้องพูดแล้ว เล่นตามอัธยาศัย
ตาทยาใสรู้หมดแล้วตรงเนี้ย
กูเซียนปะดูดิ อ่าเป็นไง ไม่ไหวละช้าเกินไปทุกคนใจเย็นครับ เบรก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 
ไป
หนึ
หนึ่
่
หนึ่ง
งสองสามไป
งสองสาม
ได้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 
เฮ้ยกูปีนต้นงิ้วอะแม็ก แม็ก กูอยู่ข้างบนเนี่ย
อยากลองเล่นเหรอครับชื่อเกมอะไรนะพี่
เดี๋ยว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  หนึ่งสองสาม
เชนเชนทูเกเตอร์
หนึ่งสอง
เชนเชนที่เป็นโซ่อะ
หนึ่งสอง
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 อ่ะพูดไต่พูดไต่
ใจเย็นดิ
ปูไตปูไต ปูไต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  ปูไตปูไต
พี่แม็กเงียบไปแล้วอะสงสัยทอ คนเล่นไม่ท้อคนดูไม่ทิ้งเขาบอก
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะรอก่อนรอก่อนหนึ่งสองสามไป โอ้ยเฮ้ย ชิบหายแล้ว
ได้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 
ยังถืออยู่
หนึ่งสองโอ้ย อืมซ้ายเออบันได
อันยองครับ
เฮ้ยตรงนี้โอเค
ให้ดูตอนนี้เริ่มท้อ
พอมากเลย
เฮ้ยโคตรเซียนอ่ะ เฮ้ยเซียนอ่ะไปใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวตกนะตก
เฮ้ยอย่าเพิ่งเสี่ยงเกิน เฮ้ยอย่าเพิ่งเสี่ยงเกิน
ได้ได้แล้ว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 ใจเย็น
เอา
เกาะไว้เกาะไว้เกาะไว้
เอาไว้ก่อนไว้ก่อน เอาไว้ก่อนไว้ก่อน เอาไว้ก่อนไว้ผมไว้ก่อนไว้
โอ้ย วู้
อ่าสำหรับสำหรับวันนี้นะครับราตรีสวัสดิ์
เนี่ยเราต้องรวมร่างเป็นหนึ่งใจเดียวก่อนเนี่ยแล้วค่อยดึงเข้ามา
เหนื่อยจังเลยอะ
เหนื่อยมากเลยทุกคน
เราไปหนีผีหนีเผลออะไรกันไหม
อีกสักทีไหมล่ะ
มาอีกสักทีมา
พอแล้ว
มาแบบจริงจังอ่ะ
อีกทีพี่
เอาดิไป ได้
เมื่อกี้คือติดติดเล่นไปหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่ปีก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 
เฮ้ยปีกปีก
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยปีกคืออะไรอ่ะ
เฮ้ย
อ้าว
อ๋อได้แค่นี้นะ <laughs> ไม่ต้องให้กู หนึ่งทับสิบ
อ๋อเขาบอกว่าถ้าเกิดได้ปีกเยอะๆมันจะตกช้าลง
อ๋อ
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 นี่เราต้องเล่นไปด้วยหาปีกด้วยเหรอ เราก่ออีกาขึ้นไปได้ปะ
แค่นี้ก็เหนื่อยพอแล้วมั้ง
ปีกมีแค่อันเดียวป่ะ อ๋อ <coughs> ผมแพ้ Animal Party ก็น่าเล่นนะ
ไม่อยากจะพูดอะไรแล้วในชีวิตอะ
น่าเล่นจริง
ไปเล่นฟอร์กายสี่คนแท็กทีม
Animal Party ดีกว่าใส่กันหน่อย
ได้เกมนี้เสร็จไปใส่กันต่อ
เออไปใส่ที่แอนิมอล
กูสัญญากูจะใส่ให้ดีที่สุดเลย
ขวาขวาขวา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหนึ
อะไรอะไรอ่ะเอา
หนึ่งสองสาม
่งสองสาม ฮึบ กระดูกกระดูก เนี่ยมันรู้ใจดูดิ
ไอ้อะไรไปวะ ไอ้บาสไป บาสทำได้ลูกไป บาสไป <laughs> กูตกไปก่อน
<laughs>
ใจเย็น
พี่เงิน
ไอ้พาตกเนี่ย
คนเราครับ
พี่เงิน
คนเราก็ต้องมีผิดพลาดกัน
ดูมันดูมุมสูงไว้ มีคนตกลงมาเมื่อกี้
แม็กตกแม็กตก
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม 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 รอก่อนรอก่อนรอก่อน ไปกูไต่ทุกคน ตูไปตูไป นกปก เข้าดำเข้าดำแล้วต้องแบบดันไปข้างหน้าด้วยนะดันไปข้างหน้าเพื่อให้มันลงสีดำ
ไปหนึ่งสองสามไป
ไปดันไปข้างหน้า
หนึ่ง
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูยังไม่ไปไปละไป้ละไปละไปละไปละ
เอ ย เอาดำเอาดำเอาดำ
ดันดันดัน
ข้างหลังคาหลังคาหลังคา
ข้างบนข้างบนข้างบน
สวย
เออ
โอ้ย อันนี้เราเซียนโดดข้ามเลยหนึ่งสองสาม
กระโดดหนึ่งสอง
ไปอันนี้เซียนเซียนเซียน อันนี้เอาดีๆ
ด้านขวาไวกว่าปะทางทางเดิมแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหล่นหล่นหล่น ชิบหายแล้ว
ไปหาหาท่านหาท่าน
หาท่านไหนอะ ผมเอง ไม่นะ ท่านผู้ชมมีความคิดว่ายังไงครับ
ไปไอติมมากินดีกว่าเครียด
ผมทำหล่นนะรอบเนี้ย
ที่สุด ที่สุดเลยเว้ยแก
ไม่ถึงแล้ววันนี้ <coughs> ไหวไหมไหวไหมอะทุกคน
พี่แม็กหายไปแล้วอะ
เราเพิ่งซื้อเกมนี้กันมาเองนะ เออพี่แม็กคือ
กูกำลังกูกำลังวิ่งไปหาโซ่อยู่เฮ้ยวิ่งไปหาเลื่อยอยู่มาตัดโซ่พวกมึงทิ้งเนี่ย
<laughs>
<laughs>
ปีกอยู่ไหนอะ
<sighs> ปีกไม่ช่วยเลยเลย เฮ้ย save save ได้เหรอ
กินได้อะ ปกติ
อีกสักครั้งไหมเอาแบบจริงจังและจริงใจ
มีครั้งไหนเราไม่จริงจังแล้วจริงใจบ้างวะ
ไปทุกคน <coughs> ทำให้โลกรู้
ไม่ได้ขึ้นหรอกสวรรค์นะชีวิตเนี่ย
ไป
ดูแลวทำไมติดอยู่ในนรกตลอดเวลา
ไม่ได้ขึ้นแล้วครับสวรรค์
โอ้ยส่งชาบูมาให้เยอะมากสี่ห้าอันโอ้โหให้กำลังใจแบบสุดสี่สุดสุด ขอบคุณมอปอนะครับผมส่งชาบูหม้อไฟมาให้นะฮะ
ชาบู ชาบูใน ในใน ในขุมนรกนี้
หิวเลย ตอนนี้ไม่รู้ว่ากระทะกระทะ
อยู่เลย
เฮ้ยเฮ้ย
ชาบูหรือกระทะ
ขวาขวาขวา
เออ
ขวาเหรอโอเคโอเค
มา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 
เราจะเล่นเกมนี้ไม่จบจริงๆเหรอวะ
นี่ทุกคน
ไป
ทุกคนก็ให้กำลังใจแบบสุดซึ้งนะ
จริงทุกคนให้กำลังใจหมดเลยให้ทั้งยาดมให้ทั้งหม้อชาบูหม้อไฟ
จริง โอ้ยเป็นไง
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาก่อน <laughs> กลับมาก่อน
อ่ะ วิ่งวิ่งวิ่งมองก้มต่ำไว้
เอา
วิ่งไปวิ่งไปผมลอยได้
ขึ้นไม่ได้แล้ว
ผมลอยก่อน
เออวิ่งไปไป
กูรอกูรู้กูมึงไปเอง
ไม่เป็นไรคุณหมอ
ไม่ได้มันต้องเอาเพื่อนขึ้นก่อน
เออว่ะเวลาก้มมองโซ่แล้วมันง่ายขึ้นว่ะใช่ปะ
แล้วมึงไม่ได้ดูมองโซ่เหรอวะ
ก็ไม่มองเลยดิมองข้างหน้า
มองข้างหน้าแล้วมึงดูอะไร
ไม่ใครลังเลยวะ
มันเดินทะลุกันนะพี่
ใครโลนใครโลน
กูก็รู้สึก
ผมผม โดนล้าง
เนี่ยแหละเนี่ยแหละ
ยาวๆนะทุกคนยาวๆนะ
ทำกันนะหนึ่ง สองสาม
ใครไม่กระโดดวะ
ทำไงให้โลกกันเนี่ย
ซ้ำนี่คือ
ไม่มันกระโดดตั้งแต่สองละ
เออเดินขึ้นมาเดินขึ้นมา
หนึ่งสองสาม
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 หนึ่ง
อุ้ยหนึ่งสองสาม
สาม
ว่าต้องมีไมค์ใครสักคนดีเลยอ่ะจริงป่ะ
อ่ะสุดท้ายนะโดดตอนหนึ่ง
หนึ่งสองสาม โอ้ โอ้ตาย
เหมือนภาพซ้อนอ่ะ
ต้องมีสักวันแหละที่เราชนะเกมนี้แหละ
โอ้โห อย่ามองไปข้าง
เอาเลยไหมล่ะ
หนึ่ง
บนนะ
เอาเลย
ลงดำลงดำ ลงดำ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  ข้างบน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 
ลงหินลงหินลงหิน
โอเค
มันจะมีอยู่คนหนึ่งอ่ะที่ไม่เคยขึ้นหลังคาได้เลยอะ
<laughs>
กระโดด
หนึ่งสองสาม
รถไป
เก่งมาก เราลองไปด้านขวาไหม
มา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 เออขวาขวา
เราจะเปลี่ยนท่าใหม่วะ
เปลี่ยนบรรยากาศ
โอ้วิ่งจะด้วยลงไปแล้ว โอ้ยทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาก่อน
เกาะ
วะ
ได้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 
เกาะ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 
โอ้ย อันนี้ต้องยอมรับว่าเป็นกู
เงินมันยากตรงไหนกูไม่เข้าใจจริงๆเลย
<laughs> มัดโลกันเลยมัดโลกันเลยกูพาไปดู
ความคิดเห็นว่าไงครับ
ผมว่า
ครับอะไรอย่าลงครับ
อ๋อ
ขอบคุณนะครับสำหรับยาดม
พี่มิกสวัสดีครับ
โอ้ยส่งออกมามาด้วย
เพิ่งมา stream วันนี้นี่พี่
ปวดหัวเลย
เอาไงอ่ะ
ว่าเราพลาดพลาดกันครบเลยเว้ยจริง
เราเหรอพี่
เราเหรอเออ
โอเค มาทำไม
ครั้งสุดท้ายไหมล่ะ
เขาส่งกำลังใจมาให้แล้วเนี่ย
ที่นี่มันยากอะไรวะ
ครั้งสุดท้ายไหมล่ะยาดมมาอีกแล้วขอบคุณครับ
มาสุด สุดท้าย
เอ้ย
กี่โมงอะ
เนี่ยแหละครั้งสุดท้ายตกเลิกเล่น
โอเค
ทำไมเราถึงยอมแพ้กันง่ายขนาดนี้วะ
เออทุกคนยังพยายามดูเราเลยเฮ้ยซูชิเต็ม
มา
เออ
เลย
งั้นเราเอาจริง
คนดูยังคนพยคนดูยังพยายามดูเลยทำไมเราถึง
อืม
มัน
ยอมแพ้ตอนนี้วะ
เป็นเกมต้องสามัคคีกัน
ทำเพื่อคนดูไม่ได้เหรอวะพวกมึงทั้งสามคนน่ะฮะ
โอเคเขา เขาให้กำลังใจเราขนาดนี้เราต้องทำให้ได้
เอาเว้ย
ยืนเรียงหน้ากระดานแบบนี้เดี๋ยวกูจะสั่งสอนพวกมึงทุกคนเอง
สวรรค์กี่บาทเราคน
ไป ขวา
มึงเหมือนเป็นพ่อกูใน
ไปกินไอติมอ่ะ
ปฏิบัติ
เกมอะเอาจริงป่ะแม็ก
อะไรนะ
มึงเหมือนเป็นพ่อกูในเกมอะ คน
<laughs>
มาพาลูกๆ
<laughs>
เขาก็สั่งไอติมเหมือนกัน
ลงนรกหมดเลย
ไม่เอาทำไมทำไมพวกมึงสามคนถึงเหมือนกันหมดทุกคนเลยอะ
นรกมันร้อนอ่ะเขาก็สั่งไอติม
มันเปลี่ยนได้ปะ
เปลี่ยนไม่ได้
ไป
มันจะมีอยู่คนหนึ่ง
<laughs>
มันจะมีอยู่คนหนึ่ง
สองคน
มัน มัน
มันจะมีอยู่คนหนึ่งที่ moonwalk
มันจะมีอยู่คนหนึ่ง
เนี่ยใครล้างไว้อะ
เดี๋ยวไปสั่งก็ได้ไอติมอะ
เอาจริงเอาจริงเอาจริง
จริงจัง จริงแล้วจริงแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
มันจะมีอยู่คนหนึ่ง
มาเร็วพ่อแม็ก
หนึ่ง
หนึ่งสอง
ไป
มีเกือบแล้ว
หนึ
หนึ่งส่องสาม
งสอง หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
เงินหนึ่งสองสาม
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง เอ๊ะ
ไปตู่ไปตู่ไปตู่ ปูไต่ไปตู่ เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งวิ่งแล้วใส่เลยหนึ่งสองสามไป ลงดำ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  หลังคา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 
ต่อสอง
เฮ้ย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 
ไม่เห็นไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่กูละ
ครั้งครั้งแรกพูดใหญ่เลย
หนึ่งสองสามไป
สอง
<laughs> ไปเลยแล้วกัน
เออไอ้อันนี้ค่อยๆอันนี้ค่อยๆอันนี้อย่ารีบ
ทุกคนใจเย็นทุกคนใจเย็นทุก
ทางเดิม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 
อันนี้
คนใจเย็น
ทางเดิม
ต้องใจเย็น
ทางเดินคือทางไหนวะทางหนึ่งใช่ไหม
ขวาใช่ไหม
อย่ารีบอย่ารีบ
ตามมาตามไฟมา
ชาตินี้กูจะได้ออกจากนรกมั้ยเนี่ย ไป
ขวาขวาขวา
ไป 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 ไป
แต่ตายทุกครั้งที่เดิมไม่ได้
ไม่ได้ไป
ไปผ่านแล้วผ่านแล้ว
ไป ขาดแล้ว ขึ้นมามีดำขึ้นมามีดำ ชิปอย่าอย่าอย่าลงที่เดิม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 
โอ้
อย่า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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าอย่าอย่า
เฮ้ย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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
อีกทีนึงอีกทีนึงไป
เฮ้ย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 ไปไปไป
ไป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 
อีกทีอีกทีอีกที
ไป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 พอแล้วพอแล้วโอเค
ก้อนหน้านะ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 หนึ่ง
เห็นก้อนก้อนนะ โอเคโอเคพร้อมนะ
สองไป
สองสาม
วิ่ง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 
วิ่งไป
ไป
วิ่ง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 
โอเค
ขึ้นบันได ปูไตปูไตปูไต
เก่งมาก กูตาย
ปูไต
เกือบแล้ว
เก่งกันน่าดูนะครับ
เกือบแล้ว
ขอบคุณสำหรับหัวใจ
อืม
แล้วก็อะไรสีฟ้าๆก็ไม่รู้
มีคนให้ปลอกคอมาสิบอัน นะครับ
เราจะผ่านไปจะเอาไปแต่ขอบฟ้า
เป็นกำลังใจมากเลยตอนนี้
จานจัง
ก็คืออะไรอ่ะไอ้ชมพูชมพูอ่ะขอบคุณครับ
ครับ หนึ่งสองสามไป
ไป
โดด
วัดระยะวัดระยะ
โอน
อันนี้ต้องรอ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 กันรอกันรอกัน
ลงล่าง
ก่อนนะ
ลงล่างอันหน้าข้างหน้าข้างหน้ามันให้ไปเลยนะ
เดี๋ยวก่อนนะ
หนึ่ง
ไป
สองไป
ไป
หยุด
มาล็อกมาล็อกมาล็อก
ระวัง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 
วัด กันวัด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 กัน
โอเคข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
วัดกันวัด
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
เดี๋ยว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 
ไป
ไอ้
ไป
จะมีคนล้างไม้ตัว
สวย
โดน
อุ้ย
เราไหม
อันนี้อันนี้นับดีๆนะอันนี้นับดีๆนะ
อ่า อันนี้ยากอ่ะ
อันนี้นับดีๆนะอันนี้นับดีๆ
เหมือนโดดแล้วต้องโดดไปเลยอ่ะห้ามห้ามห้ามยึกยักอ่ะ
<coughs> ใช่เราต้อง ทุกคนต้องรู้หน้าที่ตัวเองไป
เรื่องนะไปเรื่องนะ ขอวัดก่อน
กันนะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งวัดก่อนวัดก่อนมารวมกันก่อน
ที่จริงเราต้องกระโดดตอนที่มันอยู่อีกฝั่งอ่ะ
เดี๋ยวไป
ฮะกระโดดตอนกลางตรงกลางเว้ย
เนี่ยเนี่ยรอบนี้นะรอบนี้นะ
ตรงกลางเหรอ ไปผมผมไปแล้วผมผมผ่านแล้วผมผ่านเอ้า
มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ไอเงิน ไอเงินไปไปไป
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ไม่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 ถูกต้องไม่ถูกต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
ขวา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 
ไอ้หลุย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 
โอเค
ทำไมวะ
ไม่ โอ้ยอุตส่าห์ยืน
ยังไงมันต้องทำยังไงวะ
หนึ่งสองสามไป
ต้องไม่ มันมันมีสามคนที่อยู่บนแผ่นแล้วอะประเด็น
ห้ามห้ามหยุดห้ามหยุดที่แผ่นนะมันคือกระโดดจ้ำเลยอ่ะ
มัน
จับสองทีเหรอหรือว่าอะไร
มันคือแบบ ใช่พี่จ้ำสองทีแบบไปกระโดดตรงกลางอีกทีหนึ่งอ่ะ
อ๋อโอเค
เฮ้ย
ใครตกอ่ะ
ผมผมผม ไป
ขวาซ้ายตรงไปอ่ะ
ตรงตรงขวาพี่
ขวาขวา
ยังดีนะตกไม่ไกลมาก
จริงจริง
เวลากด spacebar กดรัวๆไปเลยมึง กดจนกว่ามันจะทำท่าปีนอะ
เดี๋ยวก่อนรอก่อนรอก่อน ไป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 
ได้แล้วได้แล้วหนึ่งสองสามไป
อย่าเพิ่ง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  หนึ่ง
เออ
เออ
สองสาม เฮ้ยทำไมมันเหมือนจะไม่
ได้แล้วได้แล้ว
อันหน้านะอันหน้านะหนึ่งสองสามไป
โอ้ย
ลัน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 
ไปเลยเลยยาวๆเนี่ย
กด เออกดวิ่งกดวิ่ง
เออกดวิ่งกดวิ่งกดวิ่ง
มันจะมีอยู่คนหนึ่งอะ
<laughs>
พี่เจน
<laughs> ขึ้นบันไดมึงยังขึ้นไม่ได้เลย
เชนเชนทูเกเตอร์ครับ โอ้ยไอติมอยากกินไอติมมาก
มันจะมีอยู่คนหนึ่งใช่ รอรอพี่เงินด้วยนะรอพี่เงินด้วยนะ
เออรอพี่เนินรอเงินหน่อยรอเงินก่อน
อ่าหนึ่งสองไป วัดระยะวัดระยะ
อะไร
วัดก่อนวัดก่อนนะวัดก่อนนะ
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
เฮ้ยสูงไปป่ะ
เอ้ยเงินลงมา
โอ้โห
เดี๋ยว
ไป
รอบนี้ก็ไปเลยไป
ไป ถึงไหม
ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
หยุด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 
ไป
เพิ่งอย่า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 เพิ่ง
โอเค
ลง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  ไป
ไป
พี่เงิน
อะไรทันทันทัน
อย่านะโอเค
ที่เดิมที่เดิมแผลเดิมแผลเดิมแผลเดิม
อ่ะเรามาอยู่ที่ตรงละ
มัน
แป๊บนึง
มัน
เป็น
นะ
มีทาง
แบบ
ผมก่อนเราทำยังไงเราจะทำยังไง
อื่นไหมวะ
แผลเดิมแผลเดิมถ้าตกพยายาม
แบบวัดระยะแบบวัดระยะ
ถ้าตกพยายามลงไปที่ที่เดิมนะพี่
เฮ้ยเราไปทางอื่นไหมลองไหม
มีเหรอ
มันมีเหรอ
มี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 มันตามกูมาตามกูมา
แต่ถ้าตกเราจะไม่รู้ว่าจะไปทางไหนเลยนะพี่
เออ
ไม่น่าใช่
ทำไมเราไปตรงนั้นไม่ได้วะไปตรงนั้นดิไปเอ้าใครมันลงไหววะ
ที่เงินดึงอยู่
เงินมึงลงมา
ได้ไหน เฮ้ย
ไปไหนไปไหนไปไหน
อ๋อนี่เหรอ
นี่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 
ไม่ได้ต้องไปตรงนู้นต้องกระโดดไปตรงนู้น
ได้ปะ เฮ้ยนี่ไงนี่ไง
ขึ้นได้ขึ้นได้ผมขึ้นได้
เฮ้ยได้ ดึงนะดึงดึงพวกมึงดึงได้ปะ
ดึงดึงดึงกันหน่อยดึง
นี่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 
กด E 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 หันไปหาบาสแล้วกด E
อัน
บาสออกมาทางขวาได้ปะออกขวาได้ปะออกขวา
นึงนะ ลากลากมานี่ลากมานี่ลากมานี่
ปล่อยก่อนปล่อยก่อน นะครับ
ไอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไง เราเอ้ยอะไรวะเนี่ย
เนี่ย
เอ่อมาดึงขอดูสมการก่อน เอ่อ เฮ้ยเดี๋ยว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 เรามานี่ลองดูนี่ดิ เฮ้ย
น่ากลัวว่ะพี่
จริง เฮ้ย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 
เออตกไปไม่สวยนะ
อย่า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 
เฮ้ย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 
ทางเดิมไหมทางเดิมไหม
อย่าละ ทางเดิมดูง่ายขึ้นแล้วอะ
ก็ใจเย็นนะ
เออทางเดิมมันดูง่ายกว่าเดิมกว่านี้อีกนะ
เออ กลับทางเดิมกลับทางเดิม
โอเคโอเค
ทางเดิมกันทางเดิม
ลงมาลงมาลงมา
หนึ่งสองไป
โง่ยติดอะไรอะ
แค่ลงไปไม่ใช่เหรอวะ
มันติดอะไรวะ
โอเค
ลงดิลงดิ
เออลงนี่ลงนี่สวย
โอเคโอเค
โอ้ย
กระโดดกี่ทีอะบอกมา
อืม
กระโดดทีเดียวมันเกาะเลยเว้ยมันไม่
กระโดดทีเดียวพี่
อาจจะลำบาก
มันไม่ลื่นมันไม่ลื่น
ถูกต้อง
<sighs>
แต่ว่าต้องโดดพร้อมกันนะต้องโดดพร้อมกันนะเดี๋ยวพึ่งนะ
กระโดดแล้วไปเลยปะ มารอตรงนี้เลยไหมมารอตรงปลายเลยไหม
เราอยู่ตรงกลางนะ
หนึ่งสองไป
ไป
เฮ้ย
ไป
ไม่ใช่
โดด
ไปผมผมเข้าแล้วผมเข้า
ดึงหน่อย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 
เฮ้ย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 
ไปนะไปนะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยหันอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปต่อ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 อย่าเพิ่งไป
พี่แม่งกระโดดไปเลยพี่แม่งกระโดดไปเลย
ขึ้นได้แล้ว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 
ต่ออย่าเพิ่งไปต่ออย่าเพิ่งไปต่อ
โอเคโอเคผมขึ้นได้ละผมขึ้นได้ละ
เฮ้ย
พี่
ชิบหายขวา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 
ไปลงพี่ลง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 
ขวาโอ้ my god
ไอ้ตีดีกว่า ไม่คือ ผมรู้สูตรแล้วพี่ถ้าไปอยู่ตรงกลางอะเวลามันถ่ายอะเราต้องกดเดินด้วยไม่งั้นเราจะกิ้งตก แต่ที่จริงโดดไปเลยก็ได้เอานิ่งกันหมด อย่าช็อก
ช็อกดิรอเลย
ทุกคนช็อก
ทำไมมันจะมีคนที่ตกไปตลอดทุกครั้งเลยวะไม่เข้าใจ
เมื่อกี้อะ
อยากรู้จริงๆ
เราไม่ต้องเข้าใจก็ได้พี่บางอย่าง
เมื่อกี้อะไม่ใช่กูคนเดียวแน่นอนกูบอก
ผมผม
<laughs>
ใครเอาบัฟมา
แต่ทำไมต้องเป็นต้องต้องเป็นมึงทุกครั้งวะ
อ๋อกูเป็นเทพเจ้าอยู่แล้วได้